สบายดีสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่ามื้อนี้แสดงกับน้องเกอร์ก็สิไปบุญบุญสวงเฮือพลงามสบายดีเด้อสบายดี
เจอ
อืมเฮาสิไปบุญสวงเฮือพลงามนะพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสวงแล้วหรือยังหรือเซาสวงแล้วเนาะเขายังสวงอยู่บ่เกอ
ยัง
ยังบ่ฮู้
ว่าง
เกอสองนิ้วแล้วใครต่อสองนิ้วโลดเข้าเมื่อเข้ามาบ่เนาะ
มันก็สวงแล้วจัง
ก็สวงแล้วเนาะเกินเนาะ
ไป
บ่ไปเอียเนาะเกินเนาะเมื่อบ่
ไปเบิ่งซื่อ
ไปส่งไป
ไม่ได้กี่คนเนาะเกินหนทางดินแดงนะทุกคนหรือกี่คนกี่คนนี่เขาฮู้เขาตามาแล้วเดี๋ยวพี่แก
ฝากไว้บ่รถ
อืม
สี่สิบ
ใช่แล้วก็
ยังยัง
สี่สิบว่าพอเลยเนาะ
เอากับคือสิไปแล้วเนาะเออลงเพื่ออ่าทางสามบาทเด้อ บุญแล้วไปห้าพระธาตุใหญ่บุญแล้วเนาะอยู่สารนาบเด้อ
เขาเจ้าสวงแล้วทุกคนบ่มีไปเลยมาสวง
ถ่ายได้เนาะ
เขาเจ้าสวงแล้วแล้วเฮามาบ่ทัน
ทางทางออก
นี่น่ะเสือคะน้าที่เขาอยากซื้อมาเยอะไหมโอ้น้องหวาน
ฮะ
านน้องไอจิก บรรยากาศ งานบุญมื้อสุดท้าย บ่เห็นเรือเรือสวงพอลำเนาะ บุญบ่มี
เดี๋ยวเรื่องงานเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาชมเนาะเอาผู้ใดที่ยังที่ท่านที่ท่านไปพ่ออยากมาประกอบส่วนเนาะ
เออนี่บ่
เพื่อสร้าง ประกอบส่วนเนาะ
ไป
เออผ่าน ผ่านสีทน พนักงานบำนาญบ้านโพสคูณเนาะหาเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ห้าสิบพันกีบเนาะมาหัวบุญกุศลเนาะเอา
หัว หัวสา
แล้วก็ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อเนาะทางพนักงานในบ้าน
ไปไปซื้อไข่ลวกกินค่ะ
โพสกุลก็ดีเนาะเอาให้หายเจ็บ
ซื้อน้ำซอยเอื้อยนี่
ไปลงไปหล่อไปน้ำติงไป
หายไข้หายทุกข์หายโศกเนาะปรารถนาสิ่งใด
ไป
ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมตามปรารถนาเด้อให้มีสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนมั่นยืนเด้อสาธ
ไปไอ้ยัง เอายังเกิดุ เอายังเอายัง นี่นี่นี่ซื้อนี่นี่นี่เอายัง อยากกินยัง บ่บ่ลูกชิ้นนี่ เอาบ่เอาบ่เอาจะได้ เอาเอาจังอัน บ่สิเมื่อบานยาเอาจังอันเอาซองบ่
ทำไม่ซีบก็ทำไม่นะ
เอาซะให้ พอเลยนี่ เอาตัวได้อีก
ซื้อไหมบักสลีต้มมือผ่านเป็นยาค่ะแล้ว
เอาทงหนึ่ง
เอาสีขาวหรือสีเหลือง
เอาเอาสีเหลืองขาวหรือสีเหลืองหน่อย มักมักสลี
สีสีขาวก็ได้
ใส่บ่เจียวเกอร์ ใส่ใส่ จะเจ้ายังไงหน่อยเอาเอาบ่เป็นไก่นะ
ต้องใครรู้
ไข่ลูกหน่วยให้ได้อะปู่ หน่วยหกพันนะจังหน่วย หน่วยหก
สิบหน่วยลดหกสิบพันนะ ขายหน่วยเจ็ดเอาแต่หน่วยหก
เอาสิบหน่วยบ่หกสิบพัน
เออ เอาเอาหา สามสิบ
เอาหาหน่วย
เอาเพื่อเอากระดูกเอาไข่ หน่วยละเท่าไหร หน่วยหกพันไหม เอาบ่แม่สลีฮ้อนๆก็มีเด้อสลีขาวสลีเหลือง มาเอาสลี
ไปเท่าไรไอ้ปู
สามสิบห้าสิบหกสิบ
ซื้ออะไรเงินเกิด
นะ
ได้ขายดีอยู่บ่
ตอนท้ายอยู่
เจหนาแดงเนาะ
ยังไปกินมาไปข่าว
เกิดเอาเกิด
แรงมาเต้นบ่
มาเมื่อคืนนี่ก็มามา
เอาคืนนี้ก็มา
เกิด
ได้เห็นได้เห็นมาแล้ว
โอ้ยมาบ่ฮอดซะฮอดแต่มุงพักบ่เลย
ฮอดแต่ละวง
เออ
เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าเรา
เอา แต่มึงข้าง
เพื่อเพื่อหยัง
เพื่อประผัดซ้อน
เพื่อประผัด ซอ
ต่อโตข้อเป่า
เฮากะทันอยู่เด้อเออ ได้เฮือทางหน้าเฮากะทันอยู่ แล้วเขาจะฮู้ก่อนหน่อย
เหือ
ได้
เหือก็เมื่อเลย เห็นแล้วบ่ เหือก็เมื่อ เมื่อได้ได้เหือได้ กิน
ได้ที่หยังแล้วก็
เห็นว่า
แซ่บบ่
พอแล้วเพ
เผ็ดบ่ ลานะทุกคน ลูกลุงสะแดนเนาะ หรือว่า ลูกของอ้าย ลูกของอ้ายผัวสะแดนนะ ซุเพิ่นยังไปซื้อเครื่อง ซื้อดอกไฟมาใส่อยู่เรือนเนาะเพราะเราก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพแล้วล่ะก็พอดีไผอยู่เรือนย่าก็บ่หุงแล้วก็ ยิ้มใส่กล้อง สองนิ้ว สองนิ้วสองนิ้ว
หน้าหัวเห็นหัวจะเห็น
เว้นแล้วของเรา
โอ้ยกูตีเด้แม่แม่กูโต
แม่อีกต่อเลย หลังจากมาแต่บุญบ้านโพนงามนะพี่น้อง ก็มาลงน้องเอาปลา ไว้กินแลง มีปลาแถวใด เป็ดก็พอเป็ด งามมาเลย ไปเบิ่งอย่าไปอย่าไป ไม่จะขายไหมคะหน่อย
โต้มันก็สิมี โอ้
โอ้ย เล่นไปเยอะเลย
เลี้ยงให้จง
นี่
มียับมาพี่
นี่ยังมาพี่ มา
นี่
ได้บ่เนาะ
ได้
นี่วางนี่ก็ให้แล้ว
ยับมาอีก
เห็นไหม
เออใช่ ป้าไม่เห็น
ให้บ่เห็น
เห็นแล้ว นี่โจมันบ่ป่า
จับมัน
โอ้ย จับได้มันก็เบิดเลยแหละป่าในน้องโอ้โห
<laughs> เรียนเปียกบ่ได้แห้งเปียกว่ะ
เฮ้ยอ้าย
ปลาตัวเดียวนี่มัน ปลาตัวเดียว
ไฟมันตัวเดียว มันสิโยนใส่คุเลย โอ้ย
ที่โน่นจะโคกยึดปลาคน เดี๋ยวตัวเดียว ติดลงใกล้ๆกับบ่
หรือเฟสไปอีก
นี่ตรงนี้
นี่ก็เลิกเลย โอ้โหเพิ่ง เลิกสมหัวนี่
แน่แน่แน่
เออบ่อยู่มันหายไปโอ้ดีกว่า อย่ามีหายไปกว่า
ข่าวแล้วก็จบ
อ่าให้จุ่มไปสิ
รอยข่าวป่ะ
เพราะมันต่ำมันจะต้มแล้วแหละ
รอยห่าวเป็นก็ได้ นี่นะ
นี่คือหมอ
ก็ปลานี่
แม่นโอ้ตั้มเลยตั้มเลย
ตั้มถอยนี่
โอ้ตั้มมาเหี้ย นั่นนี่ยังขึ้นอยู่ข้างหลัง นี่ตั้ม
ป้าดำๆตัวใหญ่นะอยู่
คือป้าป่า
กองขึ้นลงแล้ว
ป้าเล่นกระโตก
มันยอกมันน่าโต
ได้เลย
ตัวใหญ่ลูกก่อน นี่ลูกนี่ไง
ไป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 
ตัวใหญ่ๆเป็นลูกก่อน
พอดีแช่กลาง ใหญ่กว่านี้เก็ตเออกลางมันกลางมันแข็งปากนี้เนาะ ปาก
น้ำนองยังหลายเนาะทุกคนเลยตึกปลาบ่ได้ปานใดเนาะ น้ำยังเลิกแรง
ก็ไปคนละทางวะ
ที่จริงหั้นทุกคนปลาหั้นหลายอยู่ได เพราะว่าย่าเพิ่นปล่อยเนาะ ปีนี้เพิ่นปล่อยจักจักถุงแหละบ่จื่อเนาะเพิ่นบอกอยู่ ถ้าเราใส่มองน่ะสิได้ อันนี้เรามาตึกแหเนาะก็เลยบ่ค่อยถูกปานใดน้ำมันก็หลาย ถ้าน้ำบกบกก็คือสิได้อยู่
คุกว่ามันปี ในกล่องเรื่อง อืม ทำหน่อยช่วง ออกแล้ว ออกแล้ว บ่ทันบ่
หลอ หล่อเข้าหมดโอ้ย
ป้า ที่รอยังเป็นไผ่คุยอยู่ตอนนี้ ฮะเห็นป่ะ พุ่น พุ่นโจ
พูดป้อ
พุ่น เฮ้ย ก็บอกใหญ่นะ แม่นแล้วเลย ถ้าได้เห็น มันจะมันไผ่มันใต้อย่างนี้ ตัวใหญ่ท่านนะ อ๋อเขาจะต้นน้อย
คนนี้ก็สิเป็นพ่อของเกิดเนาะทุกคน พ่อหลานน้อยที่เห็นในคลิปหั้นแหละทุกคน
ว้าว บ่เทิกมันครับ มันบ่เทิงดิน